สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นวันที่สี่กันแล้วนะคะ เด็กๆเบื่อครูเหมียวกันหรือยัง อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ วันนี้เรามาเจอหน้ากัน วันนี้เป็นวันที่สี่นะ เป็นวันพฤหัสบดีสีส้ม ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่า วันนี้เรายังอยู่ที่หน่วยที่ ยี่สิบ นะคะ เด็กน้อยผู้พิทักษ์นะคะ จะเรียนเรื่องน้ำท่วม อ้าว เด็กๆเคยเห็นน้ำท่วมหรือเปล่า แล้วเด็กๆรู้จักไหมคะว่าน้ำท่วมเป็นอย่างไร อ่าฮะ เด็กบางคนพอรู้จักนะคะ แต่บางคนก็อาจจะงงๆสงสัย เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยดีกว่าไหมคะ ถ้าน้ำท่วมเราจะทำยังไงดี เอ่อ ว่ายน้ำหนีไหม หรือว่าปีนขึ้นที่สูง หรือว่าลอยคอปอมแปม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  อ่า ถ้าอยากรู้เราไปเรียนกันเลยค่ะ
ตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงก็คือพี่น้องที่อยู่ทางภาคใต้นะครับ
ใช่ค่ะ
ฝนเนี่ยยังตกอย่างหนักเลยครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ในหลายจังหวัดของพื้นที่ภาคใต้ พัทลุงเนี่ยคุณผู้ชม เมื่อวานนี้น้ำป่าหลากครับที่อำเภอศรีนครินทร์น้ำเนี่ยไหลหลากเข้าไปในบ้านของคุณสมคิดอายุห้าสิบสองปีในอำเภอศรีนครินทร์จมน้ำเสียหายไปแบบนี้เลยฮะเนี่ย แล้วตัวบ้านเนี่ยจะเห็นว่าเคลื่อนไปตามกระแสน้ำด้วย
ค่ะ
ก็ยังเห็นว่าโชคดีที่ได้ขนย้ายสิ่งของออกมาได้บางส่วนนะครับ
อืม
แล้วก็เอาเชือกเนี่ยไปผูกไว้ตามสิ่งของต่างๆตามจุดต่างๆเห็นว่าของที่เชือกผูกไว้ก็ยังอยู่แต่บางส่วนก็ลอยไปกับกระแสน้ำนี่ฮะ
ค่ะ
คือพัทลุงเนี่ยฝนตกหนักมากทุกอำเภอเกินหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับตะโหมดเนี่ยสองร้อยกว่าเลยเทศบาลเมืองพัทลุงน้ำระบายออกจากตัวเทศบาลไม่ทันเข้าท่วมเรือนจำกลางพัทลุงครับระดับน้ำเนี่ยสูง สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรแถวบ้านพักของเจ้าหน้าที่ก็น้ำท่วมสูง สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ล่าสุดเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยสาธารณะแล้ว สิบเอ็ด อำเภอด้วยกันนะครับคุณผู้ชม นี่คือสถานการณ์ของพัทลุงยังหนักอยู่เลยนะฮะ ชาวบ้านเนี่ยอย่างในอำเภอเมืองบางจุดเนี่ยหวาดผวากังวลว่า ฝายคันคลองชลประทานนาท่อมมันจะเอ่อท่วมออกมาหรือเปล่าเพราะระดับน้ำก็ปริ่มเต็มที่แล้ว แล้วฝนก็ยังคงตกหนักต่อเนื่องด้วยครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนที่นครศรีธรรมราชก็หนักเหมือนกันนะคะสิบเจ็ดอำเภอค่ะแล้วที่นครศรีเนี่ยเขาคาดว่าถ้าฝนไม่หยุดตกน้ำจะล้นคลองแล้วก็เข้าไปท่วมในเขตเทศบาลแน่นอนค่ะสิบเจ็ดอำเภอก็ไล่ไปตั้งแต่อำเภอเมืองพรหมคีรีรานสการ่อนพิบูลชะอวดท่าศาลาหัวไซสิชนขนอมนพิตำปากพนังทุ่งสงช้างกลางฉวางพิปูนพระพรหมแล้วก็อำเภอเฉลิมพระเกียรติก็จะเป็นอำเภอที่ชื่อคุ้นทั้งนั้นเลยเวลาที่ฝนตกเนี่ยค่ะ น้ำก็จะท่วมหนักนะคะถนนหลายสายตอนนี้รถราก็สัญจรไม่ได้ค่ะเพราะว่าหลายจุดท่วมสูงนะคะ นอกจากนี้ยังมีภาพน้ำตกหกแห่งในพื้นที่นครศรีธรรมราชน้ำป่าหลากลงมาตลอดเวลาค่ะ โดยเฉพาะที่น้ำตกพรหมโลกที่อำเภอพรหมคีรีน้ำป่าหลากเชี่ยวกรากลงมาข้างล่างตลอดเวลานะคะ เนี่ยค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีภาพน้ำป่าขุ่นแดงเลยที่บริเวณน้ำตกหนานหินท่าหา น้ำตกวังไม้ปัก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของหมู่บ้านคีรีวงศ์ที่ตำบลกำลนอำเภอลานสกา ซึ่งเป็นจุดที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นจุดที่สภาพอากาศดีที่สุดในประเทศแต่เนี่ยค่ะพี่ไก่
อืม
ภาพน่ากลัวมากเพราะฝนตกต่อเนื่องหลายวันน้ำป่าหลากลงมาอย่างนี้เลยนะคะ
ครับ
ทั้งเยอะทั้งแรงทั้งเร็วเนี่ยค่ะ หลากลงมาแล้วก็มาท่วมพื้นที่ด้านล่างเนี่ยนครศรีธรรมราชก็หนักนะคะแล้วก็วันนี้ที่เตือนกันเรื่องฝนเนี่ยนครศรีธรรมราชก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ฝนจะยังเยอะอยู่ด้วย
ส่วนที่สุราษฎร์ธานีฝนถล่มดินสไลด์ครับคุณผู้ชมปรากฏว่าดินที่สไลด์ลงมาไปทับบ้านของประชาชนนะฮะ พังเสียหายเลยครับภาพที่เห็นคือเห็นว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณวิชวุฒิจินโตก็ลงพื้นที่ไปดูบ้านที่ดินสไลด์และนี่รถกระบะคันนี้เสาไฟฟ้าแรงสูงล้มทับครับ เนี่ยฮะจังหวะพอดีเลย ช่วงจังหวะที่คุณไพโรจน์เจ้าของรถเนี่ยขับผ่าน ลมมาฝนมาเสาไฟฟ้าล้มแล้วล้มไปโดนกระโปรงรถดีนะครับเดชะบุญไม่โดนตัวที่เป็นตัว ห้องขับของรถกระบะคันนี้ไม่งั้นตัวคุณไพโรจน์ก็คงจะได้รับบาดเจ็บไปแต่ว่าเจ้าตัวก็ปลอดภัยดีและอีกจุดหนึ่งคือที่ตำบลเกาะเต่าอำเภอเกาะพะงัน พบศพชายอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี ลื่นหินครับแล้วก็ตกลงไปในทะเลถูกคลื่นซัดอัดติดอยู่กับซอกหินเสียชีวิต แสดงความเสียใจด้วยนะครับ สงขลาครับน้ำท่วมตัวเมืองนะครับ ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนและถนนหนทางตั้งแต่ช่วงเช้าครับโดยเฉพาะย่านตัวเมืองรวมทั้งห้าแยกเกาะยอหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาและตลาดสวนตูน
นี่คือชุมชน
น้ำเนี่ยสูงมากนะครับรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้อย่างที่เห็น
ซอยกาญจนะ
ทางโรงเรียนในเขตเทศบาลได้ประกาศหยุดการเรียนการสอนไปแล้วหนึ่งวันนะครับ
วันนี้ วิ่งได้ทางฝั่ง
เดี๋ยววันนี้ต้องรอติดตามสถานการณ์
ถนนเพชรบุรีนะไม่สายใหม่นะครับ
ก็ได้ความช่วยเหลือจากกรมอู่ทหารเรือครับเตรียมเรือผลักดันน้ำสิบลังเร่งระบายน้ำ เนื่องจากฝนก็ยังคงตกไม่หยุดอยู่ในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
สงขลาเนี่ยในตัวเมืองหนัก
เด็กๆดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับน้ำท่วมแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้าง เด็กๆรู้สึกยังไงบ้างนะ อ่า น้ำท่วมเพราะอะไรรู้ไหมคะเด็กๆ ก็น้ำท่วมก็เกิดจาก โลกร้อนไงคะ แล้วก็การตัดไม้ทำลายป่า ก็คือการตัดไม้เนี่ยนะคะ การตัดต้นไม้มากๆ ทำให้เกิดความแห้งแล้ง อากาศร้อน แล้วก็แปรปรวน ฝนตกชุก ฝนตกมากเลยนะคะ ทำให้น้ำเนี่ยมีปริมาณเพิ่มมากขึ้น เพราะดินไม่สามารถดูดซึมน้ำไว้ได้ ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเกิดจากสาเหตุการตัดต้นไม้นั่นเอง ถ้าไม่มีต้นไม้ช่วยยึดหน้าดินและดูดซับน้ำ ทำให้เกิดสภาพน้ำไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเมืองนะคะ แล้วก็เกิดพายุฝน ฟ้าคะนอง ขยะต่างๆที่ทับถมในลำคลอง ก็จะ มา ลอยมาติดลอยมารวมกันเยอะๆเลย ก็ทำให้ระบบการระบายน้ำนะ อุดตัน อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังได้นะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นการตัดไม้ทำลายป่า การตัดต้นไม้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะคะ เด็กๆนะคะ ต้องรู้นะคะว่าเราไม่ควรตัดต้นไม้นะคะ แล้วเด็กๆจะปฏิบัติตนเตรียมรับมือกับน้ำท่วมได้อย่างไร อ่า ก็เมื่อฝนตกหนักเนี่ย ควรหาที่หลบฝนและไม่ควรเล่นน้ำฝนนะคะ หากน้ำท่วมสูงอาจเกิดอันตรายจากการจมน้ำหรือสัตว์ที่ลอยมาตามน้ำกัดได้นะคะเด็กๆ แล้วก็คอยฟังข่าวนะคะ ประกาศเตือนภัยน้ำท่วมนะคะ แล้วเด็กๆก็ยังช่วยผู้ปกครองเนี่ยเตรียมอาหาร ยารักษาโรคนะคะ แล้วก็อื่นๆในเวลาน้ำท่วมได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่า น้ำท่วมนี่ให้หนีขึ้นที่สูง แล้วก็ที่แห้งนะ เพื่อป้องกันไฟดูดนะคะ แล้วเวลาเด็กๆจะดื่มน้ำเนี่ยควรต้มน้ำก่อนทุกครั้งนะ เพื่อป้องกันโรคติดต่อนะคะเด็กๆ เด็กๆคะมารู้จักคำศัพท์นะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยอักษรตัว P กันก่อนนะคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ คำแรกนะคะ P E N P E N P per pen P per pen ปากกา ต่อไป P I G P I G Peppa Peppa pig Peppa pig หมู ต่อไป P A N P A N P pan P pan กระทะ ต่อไป P O T P O T P pot P pot หม้อ เป็นอย่างไรบ้างคะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ขึ้นต้นด้วยตัว P P อ่าเด็กๆต้องฝึกท่องนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วย แล้วเด็กๆก็ต้องฝึกท่องทุกวันนะคะ อ้าวหลังจากที่เรารู้จักคำศัพท์กันแล้ว เราก็ไปทำชุดเสริมทักษะ เล่มสองหน้าสี่สิบสี่ ให้เด็กๆดูภาพแล้วโยงเส้น จับคู่ภาพกับคำศัพท์นะคะ เสร็จแล้วถ่ายส่งมาในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เรามาทดลองการลอยการจมกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเด็กๆเตรียมอุปกรณ์ดังนี้นะคะ กะละมัง ถ้วย กิ่งไม้แห้ง ใบไม้ มาฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ช้อน จาน แก้วน้ำ แล้วก็กระทะนะคะ อ่าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรามา ที่สำคัญต้องมีกระมังใส่น้ำด้วย เห็นไหมคะ ต้องมีกระมังใส่น้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะ เริ่มต้นโดยการเอา กระมังพลาสติก หย่อนลงไปในน้ำนะคะ มาดูสิคะว่ามันจมหรือมันลอย อ่า กระมังพลาสติกลอยน้ำนะคะ ต่อไปเราไปดูจานกระเบื้อง จานกระเบื้องจะจมหรือจะลอยคะ โอ้ย เด็กๆค่ะ เด็กๆต้องโยนเบาๆนะคะ ถ้าโยน แรงๆน้ำจะกระเด็นใส่ใส่แบบครูเหมียวเนี่ยนะคะ อ้าว เด็กๆค่ะ จมไปแล้วค่ะ จมไปแล้วนะคะ นี่ค่ะเด็กๆจมไปแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ สรุปว่าจานกระเบื้องจมนะคะ มาฝั่งนี้ต่อไปนะคะ เป็นถ้วยพลาสติก เดี๋ยวครูเหมียว จะ ใส่ลงไปในน้ำนะคะ ว่ามันจะจมหรือมันจะลอย ปุ๊บ อ้าว ถ้วยลอยนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นช้อน เหมียวจะใส่แล้วนะ ช้อนจะจมหรือจะลอย อ้าว ช้อนจมนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ช้อนจมนะคะเด็กๆ ปุ๊บ อ้าว ต่อไป เอาอะไรดี กิ่งไม้นะคะ กิ่งไม้ ใส่แล้วนะคะ ปุ๊บ อ่า กิ่งไม้ลอยนั่นเอง เห็นไหมคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ กิ่งไม้ลอยนะคะ ต่อไปครูเหมียวจะเอาเป็น แก้วน้ำกระเบื้องนะคะ ครูเหมียวจะใส่ลงไปแล้วนะ ไม่ต้องใส่แรงนะ เดี๋ยวกระเด็นนะคะ ใส่แล้วปะนะ ว้าย จมลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆดูจมลงไปแล้วค่ะ สรุปว่าแก้วกระเบื้องจมนะคะ เด็กๆ สุดท้าย ใบไม้แห้ง หรือใบไม้สดก็ได้ ครูเหมียวจะใส่ลงไปแล้วนะคะ ปุ๊บ เอาใหม่ เอาใหม่ ใส่แล้วนะคะ เป็นไงคะ ใบไม้ของเราลอย ลอยนะคะ อ่า สรุปใบไม้นะคะ ลอย ต่อไปเหลือ นี่ เหลือกระทะนะคะ ครูเหมียวจะใส่ลงไปแล้วนะ ใส่ลงไปแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ฟู อ้าว สรุปกระทะจมนะคะ อ้าว เด็กๆไปทดลองทำดูที่บ้านนะคะ แล้วเด็กๆก็จะเห็นภาพนะ อ่ะ เดี๋ยวมาเรามาสรุปกันเนาะ อ่า สรุปอันที่ลอยน้ำก่อนนะคะ จะมีใบไม้แห้ง กิ่งไม้แห้ง กระมังพลาสติกนะคะ แล้วก็ถ้วยพลาสติก นี่ลอยน้ำได้นะคะ ต่อไปนี่ กระทะจมน้ำ เดี๋ยวก่อน จานกระเบื้องจมน้ำ แก้วกระเบื้องจมน้ำ แล้วก็ช้อนจมน้ำค่ะ ไปทดลองทำดูกันนะคะ
รู้แล้วใช่ไหมคะว่าอะไรจมอะไรลอย เด็กๆสงสัยบ้างไหมคะว่า มันจมได้อย่างไร มันลอยได้อย่างไรอ่า เด็กๆรู้แล้วล่ะว่าทำไมถึงจมถึงลอยได้นะคะอ่าเดี๋ยวเราไปทำบันทึกร่องรอย เล่มสามหน้าสี่สิบห้าให้เด็กๆดูภาพสิ่งของที่จมน้ำและลอยน้ำในกรอบภาพด้านล่าง และเขียนจำนวนที่นับได้ลงในช่องสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาในไลน์กันนะคะ รู้แล้วใช่ไหมคะว่าอะไรจมอะไรลอย เด็กๆสงสัยบ้างไหมคะว่า มันจมได้อย่างไร มันลอยได้อย่างไรอ่า
เด็กๆรู้แล้วล่ะว่าทำไมถึงจมถึงลอยได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปทำบันทึกร่องรอย เล่มสามหน้าสี่สิบห้าให้เด็กๆดูภาพสิ่งของที่จมน้ำและลอยน้ำในกรอบภาพด้านล่าง และเขียนจำนวนที่นับได้ลงในช่องสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาในไลน์กันนะคะ อ่าเด็กๆค่ะ เห็นตัวอะไรไหมคะ คือตัวซอโซ่นั่นเอง ใช่ค่ะ ซอโซ่นะคะ ซอโซ่ลักษณะหัวจะหยัก นะคะ แต่ชอช้างหัวไม่หยัก เพราะฉะนั้น ชอช้างก็ไม่ใช่ซอโซ่นะคะ ซอโซ่ต้องหัวหยักเท่านั้น ถ้าเจอหัวไม่หยักไม่ใช่นะคะ อ่ะ เด็กๆเอานิ้วชี้ นิ้ววิเศษของเราขึ้นมาเลยค่ะ circle ก่อนนะคะ อ่ะ circle ลากขึ้นไป หยักลงมา หยักขึ้นไป โค้งลงมา ใส่เป็นถุงขึ้นไป ตวัดหางขึ้นไปสุดเลย ตวัดหางขึ้นไปข้างบนให้สูงที่สุดเลยนะคะ อ่ะ แล้วเด็กๆนะคะ ฝึกเขียน ฝึก ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกด้วยนะคะ เพื่อจะจดจำพยัญชนะไทยได้ แล้วก็อย่าลืม เอ บี ซี ด้วยนะคะ รู้จักซอโซ่ไปแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆทำบันทึกร่องรอย เล่มสาม หน้าสี่สิบหก ให้เด็กๆขีดเส้นเฉียงทับพยัญชนะซอโซ่ ในภาพที่ซ่อนอยู่ แล้วฝึกเขียนพยัญชนะซอโซ่ตามรอยปะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาในรายกลุ่มนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ วาดภาพเหตุการณ์เมื่อเจอน้ำท่วม อ้าว เด็กๆคะ เด็กๆรู้แล้ว รู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไมถึงน้ำท่วม อ่า เมื่อเด็กๆรู้แล้ว เป็นยังไงคะ เด็กๆก็ปฏิบัติตัว เวลาน้ำท่วมได้แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เด็กๆวาดภาพ วาดภาพเมื่อเจอเหตุการณ์น้ำท่วมนะคะ ตามจินตนาการของตัวเองเลยนะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม แล้วก็เก็บอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเอง อย่าให้คุณแม่เก็บให้นะคะ ถ้าครูเหมียวรู้นี่เราต้องมีเรื่องกันแน่ๆเลย วาดเสร็จแล้วก็ส่งรูปมาในไลน์กลุ่มนะคะ